สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็มี เอส โอ เอส จากหญิงไทย แล้วก็มีปัญหากับสามีที่ประเทศเบลเยียมนะครับ แล้วก็เขาติดต่อช่องทางของบริษัทเรามานะครับ เป็นหน่วยงานช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ก็สามีครับก็ ไม่ให้ภรรยาอยู่ แล้วก็ลูกติดที่อยู่ประเทศไทยมาอยู่ที่ประเทศเบลเยียม แล้วก็ให้กลับเมืองไทยด่วน แล้วก็บีบส่งกลับอย่างเดียว ตอนนี้เราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้าง เราจะมาคุยเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ยังติดตามบริษัทคุณชัยไทยประลาตุงครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ระวังระวังอย่างมากครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรหา ลูกค้าท่านนี้นะครับผม สวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณชัย
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินค่ะ
โอเค อันดับแรกห้ามบอกชื่อนามสกุลนะครับผมไม่ต้องบอกอะไรคือแค่ข้อมูลเฉยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไลฟ์สดเพื่อเก็บข้อมูลไว้เพื่อจะเป็นหลักฐานแล้วก็จะส่งให้ทีมงานทนายความเราต่อ อธิบายให้เราทราบหน่อยครับเช็คถึงนิดนึงนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ว่าเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็คือเรื่องที่เป็นก็คือสามีกับไล่ออกจากบ้านนะคะสามีไล่ดิฉันกับลูกเป็นลูกของดิฉันเอง
ครับ
ก็คือเขาเขาไล่ออกจากบ้านเสร็จแล้วหนูก็เลยไปเช่าเช่าบ้านอยู่กับลูกสองคนเพราะว่าเรากลัวกลัวกลัวสถานการณ์เหมือนกับถ้าเราเข้าไปบ้านเขาเขาก็จะทำแบบเดิม
โอเค จะ ครับผม อ่าฮะ ทำอะไรแบบเดิม
ใช่ค่ะ
อะไรครับแบบเดิมอะไร
ก็คือโมโหร้ายแล้วก็ไล่ออกจากบ้านอีกอะค่ะเขาจะทำแบบนี้เป็นประจำ
ไม่ทราบว่าผมถามก่อนว่าผมถามก่อนว่าคนที่คุณแต่งงานกับเขากี่ปีครับที่ประเทศเบลเยียม
ตอนนี้แต่งงานจากที่ไทยอะค่ะแปดปีแล้วแต่ว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันที่เบลเยียมเจ็ดปี
แปดปีแล้ว เจ็ดปีมีลูกลูกนี่คือลูกติดคุณที่จากสามีคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเคแล้วเขาเดินเรื่องให้คุณเอาลูกมาอยู่ที่ประเทศเบลเยียมอยู่ด้วยกันเจ็ดปีแล้วและปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงแบบว่าพยายามผลักส่งคุณให้ออกจากบ้านเขาอ่ะอธิบายฟังหน่อย
ก็คือตอนก่อนทำงานด้วยกันนะคะก็ไม่ค่อยมีปัญหามาก
ครับ
แต่ทีนี้เอาลูกพอเอาลูกมาก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอ่าการสอนการพูดภาษาดัตช์แต่ทีนี้ก็มีเรื่องเงินเข้ามาอีก
อืม อืม
เพราะว่าพอเขาตกงานพอเขาตกงานเหมือนกับว่าเขาเครียดหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็จะมาลงกับที่เราตลอด
อืมอืมอืมเข้าใจละ
เวลาที่เราเลิกงานมาเพราะ
เข้าใจละ
เขาก็จะนั่งเล่นเกมทั้งวัน
ครับ
แล้วก็จะไม่ค่อยทำอะไรก็คือนั่งเล่นเกมทั้งวันพอหนูเลิกงานกลับมาเขาก็จะแบบทำไมเลิกงานช้าจังไปไหนมาเหมือนกับไม่ไว้ใจเราอีกประมาณนี้อะค่ะ
อ่า ครับ ครับ
ก็คือก็คือหนูก็จะบอกว่า